วันนี้ช่างศักดิ์ก็จะพาเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่ชื่นชอบในงานซ่อมสีแล้วก็ตัวถังรถยนต์ นะครับมาดูวิธีการถอดถุงลมนิรภัยของ Hilux Revo Prerunner สี่ประตูยกสูงคันนี้กันนะครับคันนี้ก็เกิดอุบัติเหตุหนักนะครับทำให้ ชุดถุงลมนิรภัยทำงานนะครับการทำงานของถุงลมนิรภัยก็ประกอบไปด้วยนะครับเซ็นเซอร์ด้านหน้าเข็มขัดนิรภัยซ้ายขวานะครับแล้วก็ถุงลมนิรภัยสามชุดกล่องควบคุมหนึ่งชุดสไปรอนที่อยู่ในคอพวงมาลัยอีกหนึ่งชุด นะครับวันนี้เราก็จะถอดนะครับชุดถุงลมนิรภัยทั้งสามตัว นะครับก็มาดูกันเลยนะครับว่าเราจะต้องถอดกันยังไงนะครับตัวนี้ก็จะมีฝาปิดนะครับก็เพื่อนๆก็ใช้เป็นเหล็กตะขอบางๆนะครับค่อยๆงัด นะครับบริเวณฝาปิดตรงนี้ออกมานะครับมัน ถ้าเราไม่ทำเป็นเหล็กตะขอนะครับเรางัดออกมาแรงๆมันจะเป็นรอย ด้านในก็จะสังเกตเห็นขาล็อกสปริงตรงนี้นะครับเพื่อนๆก็ ใช้ไขควงแบนนะครับใช้ไขควงแบนจิ้มนะครับเข้าไปเลย นะเดี๋ยวนี้รถทุกวันนี้จะใช้เป็นสปริงนะครับล็อกนะครับมันจะได้รื้อง่ายประกอบง่ายนะครับถ้าใช้เป็นน็อตขันนะครับก็รื้อง่ายประกอบง่ายเหมือนกันนะครับแต่ผมว่า แบบสปริงเนี่ยนะครับมันจะสะดวกกว่านะครับเห็นไหมครับสปริงดันสองข้างนะครับทำให้ ตัวขาสปริงนะครับปลดล็อกตัว ถุงลมนิรภัยทั้งสามขาด้านในได้เลยนะครับเสร็จแล้วเราก็ดึงมันออกมาได้เลยนะครับระวังนะครับระวังระวังเวลาเราดึงออกมาแล้วสมมุติเราถอดแกนพวงมาลัย นะครับ สมมุติเราถอดแกนพวงมาลัยเดี๋ยวสไปรอนด้านในเนี่ยมันมันจะขาดนะครับเพราะว่าสายสไปรอนเนี่ยนะครับถ้ามัน ถ้าเราถอดแกนแล้วมันหมุนเกินรอบมันจะขาดนะครับนี่ตรงนี้ก็จะมีขาล็อกอีกตัวหนึ่ง ทั้งหมดก็จะมีอยู่สามขานะครับจะเป็น Hilux Revo นี่ง่ายๆก็ดันปัก ผมถ่ายคนเดียวทำคนเดียวมันก็จะ ลำบากนิดนึงนะครับแต่ก็จะพยายาม ทำให้กับเพื่อนๆทุกคนได้ดูนะครับทุกขั้นตอนนะครับนี่แกะออกมาเรียบร้อยแล้ว นะครับด้านในก็จะมีสาย สายสัญญาณแต่อยู่สองอ่าแล้วก็สายสัญญาณแต่หนึ่งเส้น แล้วก็สายชุดถุงลมนิรภัยหนึ่งเส้นก็ใช้ไขควงแบนนะครับงัดปลั๊กสีเหลืองๆนะครับออกก่อนนะครับเป็นล็อกแรกนะครับเสร็จแล้วเราก็ขยับปลั๊กสีส้มแล้วก็ดึงออกเลย นะครับส่วนนี้ก็จะเป็นปลั๊กแต่นะครับเราก็แกะออกได้เลยนะครับสามารถที่จะดึงออกได้เลยแบบนี้ง่ายๆนะครับเสร็จเรียบร้อยต่อไปก็จะถอดคอพวงมาลัยนะครับคลิปนี้นะครับถอดเปลี่ยนได้หลายอย่างใครจะเปลี่ยนพวงมาลัยใครจะเปลี่ยนสไปรอนใครจะเปลี่ยนชุดถุงลมนิรภัยก็ทำตามวิดีโอช่างศักดิ์ได้เลยนะครับเพื่อนๆชมวิดีโอเพื่อนๆชม ช่างศักดิ์อยู่จังหวัดไหนก็คอมเมนต์บอกช่างศักดิ์ได้เลยนะครับนี่ถอดคอพวงมาลัยออกเรียบร้อย คอพวงมาลัยเนี่ยจะเป็นน็อตเบอร์สิบเก้านะครับขันออกซ้ายนะครับขันออกน็อตขันออกเรียบร้อยก็ตบกระแทกนะครับพวงมาลัยขึ้นบนลงล่างให้มันขยับขยับนะครับเสร็จแล้วก็ดึงพวงมาลัยออกมาด้านในก็จะมีน็อต ฝาครอบนะครับคอพวงมาลัยตัวนี้เขาจะเรียกว่าฝาครอบคอพวงมาลัยเนี่ยมันจะมีอยู่สองชิ้นนะครับบนล่างนะครับน็อตน็อตยึดของเขาก็จะมีอยู่สามตัวนะครับด้าน บนสองตัวด้านล่างอีกหนึ่งตัวนะครับเป็นน็อตเกลียวปล่อยรื้อง่ายถอดง่ายประกอบง่ายนะครับเราก็ขันมันออกมาได้เลยนะครับนี่ขันมันออกมาแบบนี้นะครับขันซ้ายขันไปเรื่อยๆนะครับหมุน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 นะครับเดี๋ยวนี้ก็จะมีไขควงไฟฟ้าเนาะถ้าใครมีที่เป็นไขควงแบบสว่านไฟฟ้าก็สามารถที่จะทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับนี่ฝาครอบก็แกะออกมา ดึงออกด้านบนดึงออกด้านล่างนะครับเสร็จแล้วก็จะมองเห็นสไปรอนนะครับนี่ตรงนี้ก็เป็นสไปรอนปลั๊กเสียบ ปลั๊กเสียบก็จะมีสองจังหวะนะครับดึงลงมาล็อกหนึ่งแล้วก็สามารถที่จะปลดออกมาได้ง่ายดายนะครับถอดออกหมดเลย นะครับด้านข้างนะครับของสไปรอนมันก็จะมีขาล็อกนะครับนี่ดัน ดันขาล็อกออกด้านข้างนะครับนี่ดันขาล็อกออกด้านข้างได้เลยเนี่ยดันตรงไหนวะตรงข้างๆเดี๋ยวช่างศักดิ์หาก่อนมันจะอยู่แถวด้านข้างนี่แหละด้านบนก็จะมีอีกหนึ่งตัวนะครับเราก็ดันแงบๆงับๆนะครับค่อยๆงัดค่อยๆแงะนะครับนี่ ค่อยๆงัดค่อยๆแงะเดี๋ยวมันก็จะหลุดออกมาเองนะครับ เพราะว่ามันจะมีจุดสังเกตอยู่นะครับมันจะมีขาล็อกนะครับพลาสติกนะครับงัดดีๆนะครับเดี๋ยวขาล็อกมันจะหักนะครับเสร็จแล้วก็ดึงออกมาได้เลยนะครับหาเจอหรือเปล่าช่างศักดิ์นี่นี่นี่จะอยู่ตรงนี้นี่นี่ บางครั้งมันก็อ่า มันดำไปหมดเนาะเพื่อนๆมันก็จะสังเกตยากนิดนึงตรงนี้ก็จะเป็นปลั๊กเสียบ ตัว ก้านปัดน้ำฝนนะครับก้านปัดน้ำฝน ก้านปัดน้ำฝนเนี่ยมันสามารถที่จะถอดแยกออกจากกันได้นะครับเพื่อนๆสำหรับใครที่อยากจะเปลี่ยนก้านปัดน้ำฝนใหม่เอ้ยอยากจะเปลี่ยนตัว สวิตช์ก้านปัดน้ำฝนด้านในมันแยกออกจากกันได้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นขาล็อกตัวก้านปัดน้ำฝน แล้วก็สวิตช์ยกเลี้ยวนะครับ นี่มันจะมีขาล็อกด้านข้างนะครับค่อยๆงัดแล้วก็ ดึงออกมาด้านบนเลยนี่ ถ้าเป็นไฮลักซ์ วีโก้นะครับมันจะมีสปริงล็อกด้วยนะครับมันจะมีขาสปริงต้องใช้คีมแต่รีโวนะครับเขาจะเป็นขาล็อกอย่างเดียว อ่ะมาถอดกันต่อเลยด้านบนนะครับถอด ฝาครอบเรือนไมล์นะครับนี่ฝาครอบเรือนไมล์ก็จะมี กิ๊บล็อกด้านบนนะครับกิ๊บล็อกด้านบนก็จะมีอยู่สองตัวใช้ไขควงนะครับขันออกมานิดนึงแล้วก็ดึงกิ๊บออกมาเสร็จแล้วก็ ดึงฝาครอบตัวนี้ออกมาได้เลยนี่ นะครับคลิปคลิปช่างศักดิ์นี่ดีมากเลยนะครับสามารถที่จะดูครั้งเดียวเนี่ยนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะทำตามแล้วก็ถอด ถอดอุปกรณ์ได้หลายอย่างมากนะครับ ถอดชุดถุงลมอันเดียวเนี่ยสามารถที่จะถอดอุปกรณ์ได้ได้หลายอย่างจริงๆนะครับน็อตยึดเรือนไมล์นะครับนี่เรือนไมล์รุ่นใหม่ๆก็จะเป็นประมาณนี้สวยๆนะครับ Hilux Revo ออกแบบมาสวยงามมากสำหรับเรือนไมล์ตัวนี้นะครับน่าจะเป็นเรือนไมล์แบบ อ่าอะไรนะ ดิจิตอลหรือเปล่านะครับประมาณนั้นแหละนะครับก็มีน็อตยึดอยู่สี่ตัวนะครับโอ้คันนี้นะครับเข็มไมล์ค้างเลยนะครับวัดรอบขึ้น หนึ่งพัน นะครับวัดรอบเครื่องขึ้น หนึ่งพัน นะครับแล้วก็ความเร็วขึ้นอยู่ที่เจ็ดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับก็ ดูแล้วก็รุนแรงอยู่เหมือนกันนะครับ อ่ะมาดูกันต่อหลังสำหรับหลังเรือนไมล์นะครับมันก็จะมีขาล็อกนะครับก็จะมีปลั๊กเนาะปลั๊กก็กดออกได้เลยนะครับเพื่อนๆกดปลั๊กกดขาล็อกแล้วก็ดึงออกได้เลยนะครับแล้วจ้อแล้วก็ไม่ใช่แล้วจ้อสิแล้วก็จะมีขาล็อกตัวนี้ขาล็อกตัวนี้นะครับต้องใช้ไขควงแบนเล็กๆจิ้มด้านใน นะครับจิ้มด้านในนะครับถึงจะดึงออกถ้างัดออกเลยขาดนะครับตัวนี้ก็จะเป็น อะไรอะท่อแอร์นะครับด้านข้างนะครับมันก็จะมีฝาปิดอยู่แล้วก็ดึงฝาปิดตัวนี้ออกมาเลยนะครับทุกอย่างมันก็จะประกอบไปด้วย ยิบพลาสติกนะครับมันจะไม่ค่อยมีน็อตขันแล้วนะครับสำหรับรถรุ่นใหม่ๆทุกวันนี้นะครับนี่งัดออกมาด้านข้างแล้วก็ดึงออกมาได้เลยช่องแอร์นะครับช่องแอร์ทางด้านขวาเราก็ ดึงออกมาตรงๆนะครับดึงออกมาตรงๆแบบนี้นี่หลุดออกมาอย่างง่ายดายนะครับด้านในก็จะเป็นกิ๊บเหมือนเดิม ตัวนี้ก็จะเป็นชุดสายไฟนะครับชุดสายไฟที่ติดกับตัวแอร์แบ็กนะครับด้านบนถุงลมนิรภัย ถุงลมนิรภัยตัวนี้นะครับมันก็จะต้องถอดออกถอดออกหมดแยกชิ้นนะครับมันก็จะเป็นสไตล์ของ โตโยต้านะครับสไตล์ของ Hilux Revo Vigo เขานี่ตัวนี้ก็จะเป็นปลั๊กเลื่อนเขาจะทำคอนโซลแยกชิ้นบนชิ้นล่างนะครับแล้วก็ แอร์แบ็กเนี่ยมันก็จะต้องติดกับตัวแผงรวมหน้าปัดชิ้นบนไปด้วยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นปลั๊กชุดสายไฟนาฬิกา ชุดเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับก่อนที่เราจะถอด ชุดแอร์แบ็กด้านบนก็ต้องถอดฝาครอบเสากระจกตรงนี้ด้วยนะครับด้านในก็จะเป็นมือโหนนะครับน็อตเบอร์สิบนะครับแกะฝาออกดีๆนะครับเพื่อนๆใช้พยายามใช้เหล็กบางๆนะครับใช้เหล็กบางๆงัด งัดฝาปิดน็อตมือโหนออกนะครับมือน็อตมือโหนเนี่ย นะครับ ถอดออกแล้วนะครับพยายามที่พยายามเก็บไว้กับตัวมือโหนเลยเพราะว่าถ้าเอาไปรวมกันเนี่ยน็อตมันจะยาวกว่านะครับเดี๋ยวเราเผลอเอาไปประกอบรวมกับน็อตแผงรวมหน้าปัดนะครับเพราะว่าน็อตแผงรวมหน้าปัดมันจะมีเบอร์สิบเหมือนกันนะครับมันจะมีสั้นมียาวนะครับเดี๋ยวสลับกันนี่ตัวนี้ก็จะเป็นกิ๊บล็อก คอนโซลด้านบนอีกตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวมาถอดด้านล่างก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยย้ายไปฝั่งโน้นนะครับด้านท้ายด้านล่างเนี่ยก็จะตรงนี้ก็จะเป็นปลั๊กไฟนะครับปลั๊กไฟเกี่ยวกับการ service ระบบไฟนะครับเขาก็จะเอา เอาคอมพิวเตอร์นะครับมาเสียบเข้าตรงนี้นะครับแล้วก็แกะออกได้เลยเพราะว่ามันอยู่ใต้ มันอยู่ใต้ถุงลมนิรภัยนะครับ ถุงลมนิรภัยบริเวณหัวเข่านะครับก็จะมีน็อตยึดอยู่สี่ตัวนะครับเป็นน็อตเบอร์สิบยาวๆเหมือนกัน นะครับก็สามารถที่จะหมุนออกได้เลยนะครับถุงลมนิรภัยเนี่ยเอาเปลี่ยนใหม่ก็ได้นะครับซ่อมก็ได้นะครับแล้วแต่งบประมาณของลูกค้านะครับ แล้วแต่งบประมาณเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้ช่างศักดิ์ทำก็จะมีส่วนมากก็จะมีรถแต่รถเงินสดเนาะนะครับก็ถ่ายทำให้กับเพื่อนๆทุกคนได้ดูกันเลย นะครับนี่ถุงลมนิรภัยระเบิดแล้วโครงเสียหายนะครับโครงเสียหายแล้วก็พลาสติกปิดถุงลมนะครับแตกถุงลมระเบิดนะครับนี่ตัวนี้ก็จะเป็นขาล็อกนะครับก็งัดขึ้นมาได้เลยพลาสติกสีดำๆงัดขึ้นมาตรงๆนี่แหละนะครับงัดขึ้นมาตรงๆปุ๊บแล้วก็ขยับขยับ ปลั๊กมันก็จะหลุดออกนะครับนี่เห็นไหมครับโครงขาเบี้ยวหมดนะครับในส่วนของด้านในตรงนี้นะครับด้านในตรงนี้ก็จะเป็นกล่องควบคุมถุงลมนิรภัยนะครับเราก็ถอดออกไปนะครับการซ่อมนะครับถุงลมนิรภัยก็ต้องเอาอะไรไปบ้างหนึ่งถุงลมนิรภัยทั้งสามจุดมีกี่จุดก็ต้องเอาไปให้หมดกล่องควบคุมสไปรอนแล้วก็ อะไรนะเข็มขัดนิรภัยนะครับส่วนเซ็นเซอร์ด้านหน้าไม่เป็นไร นะครับก็ประมาณ สามสี่ อย่างนี่แหละที่เขาจะต้องเอาไปประกอบควบคู่กันแล้วก็ reset นะครับไฟใหม่นะครับ <coughs> reset ไฟใหม่แล้วก็อัดแก๊สเข้าไปใหม่นะครับส่วน โครง นะครับก็จะดัดปรับแต่งใหม่อ่ะต่อไปก็มาแกะตัวนี้คิ้วนะครับคิ้วตรงกลางนี้ก็สามารถที่จะดึงออกได้เลย นะครับ ดึงออกได้เลยนะครับก็เสียดายนะครับคลิปนะครับช่วงท้ายที่ ยกตัว เนี่ยเนี่ยมันจะยกออกไปหมดแบบนี้เลยนะครับถอด ชุดถุงลมด้านบนออกเนี่ยมันหายนะครับอาจจะลืมกดกล้องหรือเปล่าไม่แน่ใจช่างศักดิ์ว่าลืมกดกล้องนี่แหละนะครับหรือ ผิดพลาดประการใดก็ต้องถกขออภัยด้วยนะครับสำหรับ คลิปอาจจะตอนท้ายเนี่ยอาจจะถ่ายไม่ไม่หมดนะครับก็เดี๋ยว เดี๋ยวรอชมคลิปตอนต่อไปนะครับ หรือ ตู้แอร์นะครับ เพราะว่า เพราะว่ารถคันนี้โดนชนกระแทกเข้ามาด้านในนะครับ ตู้แอร์แตกได้รับความเสียหาย แล้วก็แผงหลังเครื่องได้รับความเสียหายจำเป็นที่จะต้องรื้อตู้แอร์เปลี่ยนตู้แอร์ใหม่แล้วก็เคาะแผงหลังเครื่อง นะครับ นี่ด้านข้างก็จะแกะออกประมาณนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นปลั๊กสวิตช์นะครับ ใครมีเด็กนะครับ นั่งทางด้านซ้าย ไม่อยากจะให้ถุงลมนิรภัยทางด้านซ้ายมาทำงานนะครับ ก็ใช้กุญแจมาปิดสวิตช์ตรงนี้ได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นช่องแอร์ทางด้านซ้าย ตัวนี้ก็จะเป็นเก๊ะเก็บของนะครับ เก๊ะเก็บของทางด้านซ้ายก็ดึงออกได้เลยนะครับ ดึงง่ายอย่างเดียวนะครับ ดึงออกอย่างเดียว นะครับ ดึงออกอย่างเดียวเลยสำหรับรื้อหน้าปัดไฮลักซ์รีโว่ นะครับ ช่องแอร์ก็ถอดออกหมดเรียบร้อย ตรงนี้ก็จะเป็นกิฟต์นะครับ ถอดกิฟต์ตรงนี้ออก แล้วก็ถอดน็อตเบอร์สิบสองที่ยึดนะครับ ถุงลมด้านล่างนะครับ ที่ยึดถุงลมด้านล่างออกก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ถูกใจอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์นะครับ ให้ช่างศักดิ์ด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ช่างศักดิ์ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ